สวัสดีค่ะ SPS Channel มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาในช่วงของบอกเล่า 90 จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับแอปที่ไม่น่ารัก แล้วก็ไม่น่าเล่นต่อค่ะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ฟรีนั่นเองแหละนะคะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละค่ะ ก็คือ 6 แอปที่ปูจะบอก 6 แอปไม่น่ารักและไม่น่าเล่นนะคะ เหตุผลเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูทีละแอปกันค่ะ ก่อนที่จะไปพูดรายละเอียดต่อนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้ ปูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ 3 4 5 ช่องทางนะ Facebook Fanpage YouTube Channel Twitch รวมไปถึง TikTok แล้วก็ Instagram ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยนะคะกับ SPS Channel ค่ะ 6 แอปนี้นะคะ ปูจะโหลดไว้ในเครื่องที่ปูมีนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 4 เครื่องเนาะที่ฝังแอปพวกนี้ไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวปูจะพาไปดูทีละเครื่องนะคะว่าเหตุผลเพราะอะไรค่ะ มาที่เครื่องแรกนะคะ เครื่องแรกนี้ค่ะก็จะมีอยู่ 2 แอปนะคะ นั่นก็คือ Coin Tube แล้วก็ QuizKing ค่ะ เราไปดูข้างในนะคะสำหรับเหตุผลเริ่มต้นที่ Coin Tube ค่ะ ไปที่หน้าถอนนะคะ เหตุผลของ Coin Tube นะคะก็คือยอดเพชรที่เขาให้หาเก็บควบคู่กับเหรียญนะคะ ก็คือมันเยอะเกินไปนะคะ เล่นใหม่ๆนะคะจำนวนเพชรอาจจะไม่ได้เยอะเนาะแต่ปูมาสังเกตว่าเฮ้ยเล่นไปเรื่อยๆทำไมยอดเพชรที่ถอนคู่กันกับเหรียญเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่าง Coin Tube เนี่ย ถอน 200 ใช้เหรียญ6 ล้าน แล้วก็ใช้เพชรอีก 10,000 ถึงจะถอนได้ 200 ซึ่งก็ มีความรู้สึกนะคะว่ามันเยอะเกินไปมันเกินจริงเนาะเหมือนเขาแบบไม่อยากให้เราเล่นแอปเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือจุด ที่ให้เพื่อนๆนั้นพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะว่าอยากจะเล่นแอปนี้ต่อไหมนะคะ ซึ่งมันก็สูงจริงๆแหละนะคะสำหรับจำนวนเพชรขนาดปู ทำช่องแล้วก็อัดคลิปทำคลิปเกี่ยวกับแอปหาเงินนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าท้อเลย แล้วเพื่อนที่เขาอยากเล่นแต่ว่าไม่มีเพื่อนให้เชิญ ไม่ถนัดเชิญเพื่อนนั้น เขาจะท้อขนาดไหนนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดแล้วก็แอปแรกนะคะ ที่ปูบอกเพื่อนๆค่ะไปแอปที่ 2 แอปที่ 2 QuizKing ค่ะ คลิกเข้าไปเลย แอปนี้ก็จะไปที่หน้าแลกรางวัลเหมือนกันนะคะ สำหรับแอปนี้นะคะก็ขึ้นจำนวนเพชรเช่นเดียวกันนะคะ อย่างยอดขั้นต่ำนะคะ ก็เริ่มสตาร์ทที่ 9,000 เพชรแล้วล่ะค่ะ ถึงจะถอนได้ 10 บาท จำนวนเหรียญก็ 340,000 นะคะ นี่ก็เป็นอีกแอปหนึ่งเนาะ เพื่อนๆเห็นเลย เนี่ยเพชรสูงเกินไปนะคะ มันทำให้เราแบบท้อนิดนึงไม่อยากจะเล่นต่อเลยนะคะ ทีนี้ เครื่องแรกผ่านไปนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูที่แอปตัวที่ 3 กับอีกเครื่องหนึ่งค่ะ ทีนี้ค่ะมาที่แอปที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ Lucky Quiz นั่นเองค่ะส่วนจำนวนเพชรจะเยอะขนาดไหนนะคะ เราเข้าแอปเลยค่ะ ไปที่เมนูถอน มาถึงแล้วเมนูถอนนะคะ นี่คือจำนวนเพชรที่แอปนี้เขา เพิ่มจำนวนเข้ามานะคะ ถ้าจะถอน 400 ใช้เหรียญอยู่ที่ 4 ล้าน บวกเพชรอีก 12,000 เพชรค่ะ ซึ่งก็เป็นยอดที่สูงพอสมควรนะคะ ถ้าไม่ใช้เพชรเนี่ยก็คงจะน่าเล่นกว่านี้ค่ะ ผ่านไปนะคะแอปที่ 3 ทีนี้ ปูจะพาเพื่อนๆไปที่แอปที่ 4 ที่ 5 กันต่อเลยค่ะ มาค่ะ ทีนี้นะคะเรามาต่อที่แอปที่ 4 แล้วก็ที่ 5 ค่ะ แอปที่ 4 ก็คือ Lucky Card นะ ไปที่เมนูถอน แอป Lucky Card นะคะ ก็มีการเพิ่มจำนวนเพชรมาเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือมีทั้งเหรียญแล้วก็เพชรบวกกันนะคะ ถึงจะถอนยอดนั้นได้ ก็จะมียอดละ 3,000 เพชรเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือจุดที่เพื่อนๆจะต้องพิจารณานะคะว่าแอปนี้น่ารักไหม หรือว่าน่าเล่นต่อไหมค่ะ ถอยหลังไปที่แอปที่ 5 นะคะ PopStar Winner ไปที่เมนูถอน PopStar Winner นะคะ ก็มีการเพิ่มจำนวนเพชรเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ ยอดแรกเลย 10 บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ 120,000 เหรียญ บวกเพชร 600 เพชร ถอนได้ 10 บาท ทีนี้พอยอด 100 เพชรก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,000 ยอด 200 เพชร 6,000 และยอด 500 บาท เพชร 12,000 เพชรค่ะ ถอยกลับจ้า นี่ก็คือเหตุผลของแอปที่ 4 แล้วก็ที่ 5 นะคะต่อไปเราจะไปที่แอปสุดท้ายค่ะ มาที่แอปสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ My Pop Star ค่ะ คลิกที่ถอน สำหรับ My Pop Star นะคะเพชรนั้นก็ได้เพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ ยอดถอน 100 บาท จะใช้เหรียญแล้วก็เพชรอีก 3,000 ยอด 200 ใช้เหรียญแล้วก็เพชรอีก 6,000 และยอดที่ 500 นะคะ จะใช้เหรียญบวกเพชรที่ 12,000 เพชรนะคะ ถึงจะถอนได้ ทีนี้ยอดสุดท้าย 1,000 บาทนะคะ เขาก็ไม่มีเพชรแล้วนะ แต่ว่าเขาให้เราเก็บเหรียญประมาณ 12 ล้านนะคะ 12 ล้านเหรียญค่ะ ผ่านไปนะคะ ทั้ง 6 แอปเลย นี่แหละค่ะ ก็คือ 6 แอปไม่น่ารัก แล้วก็ไม่น่าเล่นนะคะ พบว่าแต่ละแอปนะคะ ก็มีการเพิ่มจำนวนเพชรที่ถอนเงินคู่กับจำนวนเหรียญนะคะ ก็เป็นยอดที่เยอะเกินไปนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ของปูช่อง SPS Channel นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ไปพิจารณากันเอาเองนะคะ ว่าจะเล่นต่อไหมอะไรยังไงประมาณนั้นค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ทวนอีก 6 แอปเนาะที่ไม่น่ารักแล้วก็ไม่น่าเล่นต่อนะคะ ก็จะมี QuizKing Cat Tube Lucky Quiz Lucky Card PopStar Winner แล้วก็ My Pop Star ค่ะวันนี้บอกเล่า 90 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิม แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ